สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ประกาศภาวะฉุกคิด จูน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 อ้าย สมุนไพรสูตรต้นตำรับหมอเม้งรักษาครอบจักรวาลกินก็ได้หาก็ดีสอดก็เห็นผล ยายอตาสูตรมหัศจรรย์น้ำหมักป้าเซ็งหยดเดียวอยู่รักษาโรคตาได้ทุกชนิดสั้นยาวเอียงกุ้งยิง เครื่องดื่มตราชนีฟิตหน้าขาวอกฟูรูฟิตสตาร์ติดง่ายง่ายดาราสาว สองพัน ปีทดลองแล้ว ครีมตัวขาวขั้นเทพขาวดุจผิวนางฟ้าละมุนดุจแก้มก้นกามเทพ น้ำมันจระเข้เครื่องดื่มสำหรับท่านชายดุดันดังชาละวันฟาดหางปับปับ คุณผู้ชมที่รักครับวันนี้เราจะมาจูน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 ว่าด้วยเรื่องของสินค้าสารพัดสารพันที่โฆษณากันว่าเด็ดจริงขาวจริงครับ จีจี้ จีจี้ นี่ นี่คุณทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
จีจี้กำลังพอกหน้าขาวอยู่ค่ะ
ฮะ
จีจี้กำลังพอกหน้าด้วยครีมหน้าขาว Bio Super Whitening Asian Beauty สูตรต้นตำรับผสมกับหิมะจากยอดเขาฮิมาลายาบูเก้อยู่ค่ะเขาว่าของมันดีดีมากเลยนะคะ
อือหือจีจี้แล้วนี่คุณลองแล้วหรือยังเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ลองเนี่ยระวังนะเดี๋ยวหน้าพังพอดีเลยเนี่ย
ลองแล้วค่ะ
อืม
นี่ดูสิขาวจริงๆเห็นไหมนี่จีจี้ลองแล้วเนี่ยเนี่ยโอ้ ขาวชัดๆเลยเห็นไหมเห็นผลได้ทันทีไหมเนี่ย
โอ้โห
นี่ ของก็ดีขนาดนี้ดูดิจะลองบ้างไหมคะคุณจอย
โอ้โหไม่เป็นไรจ้ะขอบคุณมากๆนะจ๊ะจีจี้ผมกลัวว่าถ้าเกิดผมทาไปเนี่ยนะผมจะขาวไปกว่านี้อีกนะเนี่ยขาวจั๊วเลยเนี่ยโอ้โหนี่ขาวถึงรองเท้าผมเลยเนี่ย
หรือว่าคุณจอนอยากจะลองนี่คะนี่น้ำมันจระเข้ ใช้แล้วใหญ่ยาวขาวใสอันนี้เป็นน้ำมันจระเข้สำหรับบำรุงแผงกล้ามหน้าอกค่ะ ไม่ต้องออกกำลังกายนะคุณจอนแค่ใช้ติดต่อกันเจ็ดวัน
อืม อืม อืม
หน้าอกคุณก็จะใหญ่ขึ้นเราจะยาวใบหน้าจะขาวใสมองทะลุเลยไม่ใช่ ขวดเดียวครอบสุริยะจักรวาลไปจนถึง universe แต่ข้าไม่ได้บอกว่ากินแล้วจะตายหรือเปล่า
อืม เออจีจี้ครับผมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะไอ้โฆษณาเนี่ยมันเกินจริงหรือเปล่าเนี่ยอะไรกันมันจะมหัศจรรย์แล้วก็ครอบระบบสุริยะจักรวาลได้ขนาดนั้นระวังเหอะเดี๋ยวหน้าจีจี้พังขึ้นมาเนี่ยผมไม่รับรู้ด้วยนะนี่คุณไม่เคยเห็นข่าวแล้วที่เขาออกมาโคมๆอ่ะว่าครีมทาหน้าขาวเนี่ยโอ้โหเขาใส่สารตะกั่วด้วย
จริงเหรอฮะ
อืม
มันมาในขวดอย่างดีเลยนะเนี่ยดูน่าเชื่อถือจะตายจริงเหรอที่ว่ามีสารตะกั่ว
แต่เมื่อกี้เนี่ยที่จีจี้พูดมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสามารถทำให้อก ใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งใสได้แบบนี้เนี่ย <laughs> มันก็น่าลองเหมือนกันนะจ๊ะ
คุณจอนคะก่อนจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยช่วยดูก่อนนิดนึงได้ปะ
ฮะ
ว่ามันมีออยหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวกันนะ เฮ้ยไม่มีออย ประกาศภาวะฉุกคิดกับเรื่องราวสนุกปนเศร้า ตลกตกเก้าอี้ หรือขมขื่นจนขำผจญภัยไปพร้อมๆกันกับผู้บริโภคยุคใหม่ ที่คิดก่อนซื้อและอ่านก่อนใช้ ประกาศภาวะฉุกคิด เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด สมุนไพรแท้ไม่อันตราย สูตรโบราณ ยาผีบอก น้ำหมักสูตรมหาบรรลือโลก กาแฟ Natural ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติที่ว่ากันว่ากินแล้วเนี่ยเจ๋งจริง ใหญ่จริง ขาวจริงนั้นเนี่ยนะฮะ ที่จริงแล้วมันจริงหรือว่าเขาหลอกเราจริง ๆ ครับ แล้วถ้าเขาหลอกเราเนี่ยนะฮะ แล้วทำไมทำไมเนี่ยเขายังโฆษณากันได้อย่างโครมๆนะฮะ ทั้งในสื่อทีวี วิทยุ อินเทอร์เน็ต หนังสือ นิตยสาร ใบปลิว แผ่นพับ หรือแม้กระทั่งบอกต่อ หรือว่าขายตรงครับ นี่เขาโกหกเหรอทำไมโกหกอะทำได้ไงอะจากสถิติการรับเรื่องร้องเรียนของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณา พบว่ามีจำนวนเรื่องที่รับร้องเรียนนะฮะทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบ รายครับ เป็นบริการด้านฟิตเนส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายครับ สินค้าอุปโภคบริโภค เก้าสิบสาม รายครับ การท่องเที่ยวเดินทาง เจ็ดสิบสาม ราย อสังหาริมทรัพย์ หนึ่ง ราย และอื่นๆอีก หนึ่ง รายครับก็หมายความว่าภายในระยะเวลา สาม เดือนเนี่ยนะครับมีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาสินค้าเกือบ หนึ่งร้อย รายเลยนะครับและคุณผู้ชมเชื่อเหมือนผมไหมครับว่าเรื่องที่สินค้าที่ถูกร้องเรียนเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นเรื่องที่โฆษณาเกินจริงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าทำไมสินค้าเหล่านี้เนี่ยยังคงโฆษณาได้อยู่นั่นแหละครับก็นี่ครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผลการดำเนินคดีบริษัท เอ นะฮะจากความผิดฐานแสดงข้อความโฆษณาโดยยังไม่ได้รับอนุญาตให้โฆษณาปรับ สองพัน บาทครับรายนี้นะครับโฆษณาว่าน้ำมันผลิตจากรำข้าวของเขาเนี่ยนะฮะสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลบำรุงผิวพรรณครับจัดไปครับปรับไปเลย สองพัน บาทครับนี่เลยครับอีกรายครับเครื่องดื่มบำรุงกำลังคาราวานแมวครับมีวิตามิน บี สิบสอง บำรุงสมองบำรุงเลือดเห็นผลแน่นอนครับอันนี้เนี่ยโฆษณาโดยยังไม่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการอาหารและยาปรับไปเลยครับ สองพัน บาทครับ นี่อีกส่วนนี่เลยร้านขายยานี้ครับตั้งป้ายโฆษณาที่หน้าร้านฮะเขียนว่าคอนแทคเลนส์รายปียี่ห้อยาหยีซื้อคอนแทคเลนส์แถมตลับฟรีหนึ่งอันโดนปรับในข้อหาเดียวกันครับก็คือข้อความที่ใช้ในการโฆษณาผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะยังไม่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับผมฟังไม่ผิดหรอกครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถ้วนครับร้านขายยาเนี่ยตั้งป้ายโฆษณาของแถมเนี่ยโดนปรับ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับพี่แมวของเราโฆษณาผ่านสื่อปรับ สองพัน ครับ คุณผู้ชมก็คงจะสงสัยเหมือนกับผมนะครับว่าทำไมเรื่องราวมันดูอิงเอียงชอบกลนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งไปว่าอย.เขาเลยครับหลักเกณฑ์นะครับเขาก็มีอยู่หรอกครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยทันสมัยเท่านั้นเองครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ คือโฆษณาไปก่อนเนี่ยโดยยังไม่ได้รับอนุญาตนะครับปรับเบาๆ สองพัน บาทครับแต่ถ้าเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้แล้วนะฮะจะเกิดผลต่อผู้บริโภคได้ง่ายแบบนี้นะฮะเขาห้ามแจกห้ามแถมห้ามทำโปรโมชั่นครับพี่น้องครับดังนั้นนะครับ Contact Lens ของเราเนี่ยดันขึ้นป้ายโฆษณาสักคาตาอย.ว่าแถมตลับก็เลยโดนไปครับหมื่นฝ่าๆตามกฎหมายเลยครับเป็นการทำตามหน้าที่อย่างเคร่งครัดและจริงจังมีทั้งบุกจับเอาไปปรับแล้วก็ถึงกับเอาของเนี่ยมากองรวมกันแล้วก็เผาทิ้งครับ ขออีกเทคครับคาราวานแมวขายทั่วประเทศออกสื่อฟรีทีวีโดน สองพัน นะครับส่วนร้านค้า Contact Lens โดน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เด็กๆครับแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าช่องโหว่ของกฎหมายนะครับรูเบอร์เลยครับเอาเอาอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับเรื่องนี้ขอบอกว่าต้องตั้งใจฟังกันนิดนึงนะครับเพราะถ้าเกิดฟังไม่ทันเนี่ยอาจจะเด๋อกันได้ง่ายๆนะครับอย.ปรับบริษัทยาฐานโฆษณายาคุมกำเนิดว่าเป็น ยาคุมกำเนิดครับ คุณสาวๆเนี่ยก็คงจะเห็นกันบ่อยนะครับสำหรับโฆษณายาที่ใครๆก็รู้ว่าเป็นยาคุมกำเนิดครับเน้นนางแบบหุ่นดีหน้าใสผิวสวยแล้วก็พูดถึงการควบคุมระดับฮอร์โมนแก้ปัญหาสิวฝ้าอาการบวมน้ำหรือฉุนะฮะโดยเฉพาะในช่วงใกล้วันนั้นของเดือนนะครับนั่นแหละครับเพิ่งโดนอย.ปรับไป หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ งงเลยครับผมก็งงเหมือนกันละครับมันหมายความว่ายังไงอ่ะก็มันเป็นยาคุมกำเนิดจริงๆอ่ะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ความผิดในคดีนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสามความผิดนะคะหนึ่งคือผิดฐานโฆษณา ยาคุมกำเนิดเนี่ยนะคะ ห้ามโฆษณาห้าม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 จบป่ะ โอเค มีแค่สามตำรับเท่านั้นที่โฆษณาได้ แต่ในสามตำรับที่ว่านี้ไม่มียี่ห้อดังกล่าวนี้แน่นอน แถมไอ้เจ้ายาคุมยี่ห้อดังกล่าวเนี่ยถูกจัดอยู่ในประเภทยาอันตราย ห้ามโฆษณาเด็ดขาด สองความผิดฐานโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาตแบบเดียวกับคุณพี่คาราวานแมวไงคะ สงสัยว่าจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าขอก็ไม่ได้รับอนุญาตอยู่ดี และจะไปขอตั้งติ่งอะไร ให้โดนเพ่งเล็งจัดหนักไปเลยละกัน และสุดท้ายอันดับความผิดที่สามความผิดฐานอวดอ้างสรรพคุณ อวดอ้างว่ากินแล้วผิวสวย ไร้สิวหุ่นดี เอวดี เป็นนางงามจักรยานวัยรุ่นก็เลยแห่กันไปซื้อกินทั้งบ้านทั้งเมืองหนึ่งแสนหกหมื่นบาทค่ะ
เราก็ดีใจนะครับที่อย.เนี่ยพยายามปกป้องผู้บริโภคอย่างแข็งขันนะครับแต่ว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเนี่ยนะฮะสำหรับบริษัทยายักษ์ใหญ่ขนาดนี้นะครับน่าจะเสียหายทางการเงินประมาณแบบเหมือนเราลากแต่ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยครับอีกสักครู่นะครับเราจะมาพูดคุยนะฮะกับผู้เชี่ยวชาญด้านจับผิดโฆษณาชวนเชื่อคนนี้เลยครับต่อให้ใครพูดยังไงนะฮะเขาก็ไม่เชื่อครับแถมเป็นหนึ่งในทีมตามจับตามสาวไส้เครือข่ายขายตรงมาแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปพบกับเขานะครับวันนี้เราจะไปดูว่าคุณเอกนักทดลองระดับพระกาฬของเรานะฮะจะออกอาละวาดไปป่วนที่ไหนกันครับไปดูเลยครับ
การทดลองของผมในวันนี้ครับเป็นเรื่องไร้สาระโดยสิ้นเชิงครับแต่มันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วครับจนกระทั่งวันนี้ครับรายการของเราได้มีนักศึกษาฝึกงานมานี่แหละครับ
ก็หาเรื่องแกล้งเด็กฝึกงานกันไปครับ
คุณผู้ชมคงเคยดูโฆษณาสเปรย์ดับกลิ่นกายของผู้ชายยี่ห้อหนึ่งไหมครับที่พอไอ้หนุ่มคนนั้นมันฉีดสเปรย์เข้าไปทีเดียวนะครับสาวๆวิ่งเข้าใส่ยังกาสังทองเสกมนต์เรียกปลาเรียกเนื้อกันเลยทีเดียวนะครับและวันนี้นะครับผมจะให้สังทองเอ้ยนักศึกษาฝึกงานของเราครับมาทำการทดลองฉีดสเปรย์ดับกลิ่นเต่าสเปรย์ดับกลิ่นเต่าอ่ะมาดูกันดีกว่าครับว่าผลจะเป็นไงครับ ครับสำหรับผลการทดลองครับก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็ลองตัดสินกันเอาเองนะครับ แล้วไงต่อครับ
โชคดีนะครับเนี่ยที่ไม่ได้ไปยืนถอดเสื้อโชว์ขี้เกียจไปประกันตัวออกจากตารางครับแต่คิดดูอีกทีเนี่ยถ้าเกิดว่าถอดเสื้อโชว์เนี่ยนะฮะผู้หญิงเนี่ยวิ่งกันมาตรึมแน่นอนครับวิ่งกันถอดรองเท้ามาเฟี้ยงหน้าครับ
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ